โตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยหกสิบสี่ สองคนที่เปลี่ยนแปลงชีวิตไมกี้ไปตลอดกาลสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกสำหรับคลิปนี้เป็นโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่งจะเป็นการย้อนอดีตของไมกี้เช่นเดิมนะครับแล้วก็จะมีการบอกเรื่องราวมากมายและกันในอดีตของเขานะครับจริงๆหลายเรื่องพวกเราก็รู้แล้วแต่เราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันก็เหมือนเป็นการเจาะเข้าไปอีกนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตของไมกี้ที่พวกเรานั้นอยากจะรู้นะครับแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นโดยเหตุการณ์ของโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยหกสิบสี่ นะครับจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วเลยนะครับยังเป็นการย้อนอดีตนะครับของไมกี้ในสมัยที่เขานั้นนะครับเพิ่งพบเจอนะครับกับดราเคนนะครับซึ่งจะย้อนไปตอนสมัยที่ทั้งสองคนนี้นะครับยังอยู่ในช่วงอายุป หก เท่านั้นนี่ไมกี้ตื่นยังแต่ปรากฏว่าตอนนี้ไมกี้กำลังยุ่งกับการอาบน้ำอยู่ฉันกำลังอาบน้ำอยู่อ่ะนายเข้าไปรอห้องในก่อนละกันซึ่งในตอนนั้นเองนะครับเป็นครั้งแรกที่ดราเคนนั้นได้พบเจอกับเอ็มมะโดยเอ็มมะนั้นนะครับกำลังวุ่นกับการถือของอยู่ดราเคนก็เลยแนะนำตนเองให้เอ็มมะได้รู้จักเอ่อเธอคงเป็นน้องสาวของไมกี้สินะฉันเป็นเพื่อนของไมกี้เองฉันน่ะมีชื่อว่าดราเคนเอ็มมะเธอก็เลยแนะนำตนเองด้วยเช่นกันอ๋อฉันเป็นน้องสาวของพี่ไมกี้น่ะฉันชื่อว่าเอ็มมะดราเคนนะครับเห็นเอ็มมะนั้นกำลังแบกของอยู่นะครับก็เลยถามแหละครับว่าเธอกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่หรอไงมาเดี๋ยวฉันเนี่ยช่วยเธอขนของเองว่าแต่ว่าเธอนั้นน่ะเป็นน้องสาวของไมกี้จริงหรอทำไมเธอเนี่ยไม่แข็งแกร่งเหมือนกับเขาเลยล่ะและดราเคนนั้นนะครับก็ยิ้มกระชากใจหนึ่งทีนะครับให้กับเอ็มมะนะครับซึ่งแน่นอนในตอนนั้นเนี่ยก็คงเป็นครั้งแรกละกันเนาะที่เอ็มมะนั้นน่าจะเริ่มตกหลุมรักในตัวของดราเคนแล้วซึ่งไม่นานหลังจากนั้นนะครับไมกี้ก็อาบน้ำเสร็จพอดีเฮ้ยพวกนายเนี่ยคุยอะไรเกี่ยวกับฉันใช่ไหมซึ่งหลังจากนี้ก็อย่างที่พวกเราทราบแหละครับว่าหกคนนะครับที่เป็นคนก่อตั้งแก๊งโตเกียวมันจิไคนะครับก็คือพวกเขาเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบาจิมิซึยะปาจินนะครับหรือแม้กระทั่งคาสึโทระพวกเขาเหล่านี้นะครับก็ล้วนรู้จักกันณช่วงเวลานั้นนะครับจนในท้ายที่สุดก็เลยได้ก่อกำเนิดนะครับก่อตั้งนะครับเป็นแก๊งโตเกียวมันจิไคนะครับอย่างที่พวกเราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้แต่ว่าในตอนนี้นะครับก็ได้มีการเขียนกำกับเป็นคำพูดของไมกี้เอาไว้ฉันน่ะชอบคนที่แข็งแกร่งเอามากๆเลยล่ะอยากอยู่แบบนี้ตลอดไปฉันคิดว่าเราจะอยู่แบบนี้ตลอดไปเลยจริงๆจนถึงวันนั้นและเหตุการณ์ถูกตัดไปที่ร้านมอเตอร์ไซค์นะครับของพี่ไมกี้อย่างชินจิโร่โดยมันจะเป็นวันนะครับที่พี่ของไมกี้นั้นพยายามนะครับจะแต่งรถมอเตอร์ไซค์ ซี บี สองร้อยห้า ที นะครับให้กับไมกี้นะครับเพื่อจะเป็นของขวัญในวันเกิดของเขาซึ่งในวันนั้นไมกี้นะครับก็ไม่ได้รู้นะครับว่าตนเองนั้นจะได้ของขวัญเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับเพียงแต่ว่าจะไปที่ร้านของพี่ชายตนเองเท่านั้นแต่เมื่อเขาไปถึงนะครับก็เห็นผู้คนนั้นนะครับกำลังมุงดูถ่ายรูปอะไรกันอยู่เต็มไปหมดเลยและเขานะครับเมื่อมาถึงถึงกับตกใจเลยนะครับที่เห็นเพื่อนของเขาอย่างบาจินั้นกำลังถูกจับอยู่นะครับและร้องไห้ไมกี้นะครับได้แต่งงว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับส่วนบาจินั้นร้องไห้นะครับแล้วก็ขอโทษไมกี้เหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่ศพพี่ชายของไมกี้นะครับอย่างชินิจิโร่นะครับในตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นปู่เอ็มมานะครับหรือจะเป็นไมกี้ต่างร้องไห้เสียใจ นะครับที่พวกเขานั้นต้องสูญเสียคนในครอบครัวอีกแล้วนะครับส่วนไมกี้นั้นเข้าไปในห้องน้ำนะครับพยายามจะข่มเอาไว้ไม่ให้ตนเองนั้นร้องไห้นะครับแต่แน่นอนนะครับว่าคนเรานั้นนะครับสูญเสียพี่ชายไปคนหนึ่งยังไงมันต้องเสียใจแน่ๆซึ่งหลังจากนั้นเราจะเห็นเป็นภาพไมกี้นั้นพยายามนะครับจะทำให้แก๊งโตมันนั้นก็คือยิ่งใหญ่สุดๆเลยนะครับคือจะต้องเป็นแก๊งที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับของญี่ปุ่นให้ได้และเขานะครับก็มีความคาดหวังแหละครับว่าพี่ชายของเขานั้นจะภาคภูมิใจนะครับในตัวของเขาส่วนดราเคนนั้นนะครับก็พร้อมจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไมกี้นะครับไมกี้เห็นชอบหรือจะทำอะไรทางด้านของดราเคนนั้นจะไม่ขัดเขานั้นนะครับจะทำตามทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเราก็จะได้เห็นนะครับว่าแก๊งโตมันนั้นก็เริ่มใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับก็เริ่มมีรับคนมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับพักไคจิฟูยะมุโจนะครับซันสึนะครับหรือว่าพวกแฝดนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นเลยแหละครับว่าพวกเขาเหล่านี้นะครับก็ค่อยๆเข้ามาจนทำให้แก๊งโตมันนั้นยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งในท้ายตอนนะครับก็ได้มีการเกริ่นแหละครับว่าแต่ว่าจะมีสองคนนะครับที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาลนะครับก็จะเป็นนะครับเป็นภาพของทาเคมิจิคนหนึ่งส่วนอีกคนนั้นก็เป็นเจ้าคิสกินะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่สองร้อยหกสิบสี่นะครับกับการย้อนอดีตอีกครั้งหนึ่งซึ่งแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นการย้อนอดีตนะครับของไมกี้อยู่นะครับซึ่งถ้าให้เดานะมันเป็นการย้อนอดีตนะครับเพื่อปูไปบางสิ่งบางอย่างแน่นอนก็ต้องเฝ้ารอในการรับชมนะครับแต่ว่านะครับโตเกียวรีเวนเจอร์นั้นจะงดนะครับสองอาทิตย์นะครับแหมก็รอนานเลยนะสำหรับตอนต่อไปก็หวังว่าทุกคนนั้นนะครับจะชื่นชอบสำหรับคลิปนี้นะครับและเหมือนเดิมเนาะหากใครนั้นนะครับยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ